สวัสดีครับผมต่อไปเราก็มาดูวิธีการโม่กาแฟเนาะการโม่เอาเปลือกออกนะครับเอาเปลือกกาแฟออกนะครับก็เป็นประมาณนี้ทุกคน นะครับ ส่วนนี้ก็คือกาแฟที่เราเก็บมาเนาะ นะครับลูกใหญ่มากดูลูกใหญ่เท่ามือผม ลูกมันจะใหญ่มากดูเท่านิ้วนางเลยนิ้วโป้กับนิ้วโป้เลยลูกเนี่ยแต่บางลูกนะ นี่คือเราเครื่องโม่นะครับเราจะโม่เอากระเทาะเอาตัวเปลือกนี่ออก เราจะเอาแต่เม็ดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีการโม่เนาะจากนั้นเราจะไปแช่น้ำนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ
รู้ไปดูกระเป๋าที่ม้วนแล้วนะไม่ใหญ่นะ
ฮะ อันนี้คือการโม่ทุกคน เนาะ อันนี้การโม่ใช่ไหม
นะ เออน้ำมันแรงหรือเปล่า
ไม่หรอก อันนี้การโม่เราจะใส่น้ำเลี้ยงนะครับตรงนี้แล้วก็ อันนี้มันผ่านขี้มาไอตัวเปลือกนะครับส่วนเมล็ดมันลงฝั่งนี้เมล็ดน้ำเมล็ดมันตกแล้วเมล็ดตก นะครับทุกคน ใส่น้ำเลี้ยงแบบนี้ มันก็ออกฝั่งนี้ออกมาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือตัวเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟออกมานะครับ โอเค ระวังระวังที่มันลงไปนะระวังนะ โอเคเลยโอเคเลย
เออ
นะครับวันนี้ก็เรากำลังโม่กาแฟ นะครับมาแล้วลงมาแล้ว น้ำไหมน้ำไหม
ไม่นะชิว
<laughs> โอ้ยไม่ดีเลย ออกมาแล้วอันนี้ก็อะไรเนี่ยเขาเรียก มา นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนู่น ฝั่งนี้ก็คือตัวเปลือกฝั่งนู้นทุกคน ฝั่งนี้ก็เปลือกกาแฟข้างล่างฝั่งนู้น ฝั่งนี้คือเมล็ดลงฝั่งนี้ นี่ ใส่น้ำเลี้ยงเพราะไม่ให้มันแตกถ้าน้ำนี้ค่อยๆมันจะแตกน้ำนี่นะน้ำเลี้ยงตัวเนี้ย พอก่อน กาแฟตกเยอะอย่างน้อย จับไม่จับถุงน้องจับถุงไปเดียวจับถุงให้พี่ไปเดียว ไปจับถุงตรงนี้ไปเดียวพี่จะปิดกล้องพี่จะปิดกล้อง ทีนี้ทุกคนเนี่ยครับอันนี้ก็ตัวเปลือกมัน เปลือกกาแฟ เรื่อยพี่ นะครับนี่เปลือกกาแฟเนาะทุกคนเนี่ย นี่คือเปลือกอันนี้ก็ออกตรงนี้เป็นน้ำเลี้ยง เนี่ย
เดี๋ยวพี่มา
เนี่ยไปที่นี่เนี่ยที่ร้านเมื่อ ให้กับผู้เราจะได้
โอเคฮะดีๆลูก
ทุกคนอันนี้คือขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเปลือกตัวนี้ออกทุกคน
你要哩，在骑着车吧哩，
อันนี้
นี่ครับเปลือกเอาเปลือกแบบนี้ออกนะเราจะ
你就奥着来。
อ๋อ
เลือก
ถ่ายเลยอ๋อดูไหม
เนี่ยฮะ
อ๋อคืออ๋อนี่
อย่าบอกให้ด้วยนะลูก
นะครับเขาจะเอาเปลือก เป็นเมือกเอาเปลือกที่ติดเมล็ดออกนะครับเปลือกที่มันมีเศษที่เราโม่เมื่อกี้มันออกไม่หมดเนี่ย
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเปลือกแบบนี้
แล้วประตูเลย ใช่ครับ
เราต้องเลือก
ต่
เดี๋ยวจะบอกให้นะนี่ใส่
อที่ให้ดีกว่าฮะ
ถ้าออกผืนแล้วนี่บอก ใส่หน้าตุ้ยแล้วก็ลาเลยก็ลาเลยก็ตาเลยครับ
เราต้องแช่ไปคืนหนึ่งเนาะ
ครับคืนหนึ่งอ่ะ
เออ
ใช่
แช่ไป12 ชั่วโมง
อืม
แช่เพื่อเอาน้ำเมือกตัวนี้ออกทุกคนนี่
อืม
มันมีน้ำเมือกแบบนี้เนี่ย
แม่
เราก็ล้างให้น้ำเมือกมันออกเนาะ
ละแม่ละ
เหรอให้มันสะอาดเลย
แล้วน้ำห้าออกสิ
ครับ
อ๋อเนี่ยอ๋อดีนั่นแหละที่แห้งๆเนี่ยมัน
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วไม่หลุดอย่างเงี้ย
อืมเออ
เออ
อันนี้อ่อนเลย
มันติดกันเนี่ย
ถ้าร้านนี้ขาวๆนี่ สวยแล้ว
เราต้องให้สะอาด
อืม อืม ต้องสะอาดแล้วนี่
ลูก
ตาสาวัน
ตาก3 วัน
สาวันสาครึ่งนะครับ ก็แห้งแล้ว
ต่อเบานี่เนี่ยต่อตั้งเนี่ย
ครับแล้วแช่วันนี้คืนหนึ่ง12 ชั่วโมงเลย
ครับครับครับ
แช่น้ำ
ครับ อันนี้ไม่เปียอยู่
นั่นเลย ฮัตพันยาเกนนี่
หมดได้ลาด้วยอันนี้
พันยาเลยคอโลเนี่ยจะไปตูนนะแล้วมากันเนี่ย
เอาสวยๆเออไม่เหนียวครับ
มันเหนียวเนาะ มันเหนียวหนืดมันเหนียวหนืดตัวมันเหนียวหนืดแล้วเนี่ย
เออนี่ไม่เหนียวนี่
มันเหนียวน้ำหวานอันนี้คือน้ำมันหวานนั่นเนี่ย
อืม
ว่าแล้วมันเหนียวหนู
เออ
มาที่เนี่ย
นะครับ
ลูกออก ที่ออกแบบ ใบนี่นะมันเบาเนี่ยมันแตกไปเลย อันนี้มันเหนียวอยู่
ใช่มันต้องเอาออกเนาะนี่เยอะเยอะเลย
โอเคก็อ๋อดี
เยอะแยะเลย
ออกคาราบาวนี่มันติดอยู่เนี่ย
โอเคเลย ถึงละมีแล้วนะมีเลยแหละ ชี้ได้ไปแต่ช้าแล้วบ้างเขาว่าก็
นี่ทุกคนอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยมันเป็นเมือกเงี้ยเนี่ยต้องเอาออกเนี่ยเปลือกตัวนี้เนี่ยมันต้องออกให้หมดนั่นเนี่ย
ไม่อีกถูกก็ล้วนเนี่ยมันชัดสิว่าแค่นี้ภาษากิตีกิตีกันนี่
เราจะค่อยตากงั้นมันจะไม่ได้มันต้องออกสะอาดเลยอ่ะ
อะไร อันนี้มันเหนียวนะมันเตะนี่กะดู
แต่เล่นเลย
พี่สาวกลัวโควิด
ที่นี่บนดอยไม่มีโควิดบนดอยทุกคน ดอยนี่เขาว่ากลัวโควิด
กลัวนะกลัวโควิดนะ
นั่นดีเลยเนี่ย
อยู่ในป่ากาแฟมันไม่มีโควิดละมั้ง
ไม่ ไม่กลัว ไม่กลัวโควิดนะกลัวจะตาย
กลัวจะตาย
ให้เราขึ้นมา
แต่ผมกลัวไม่ตาย
เพราะว่ากลัวไม่ตายก็กลัวจะแก่น
เขาจะปีนเนี่ย
มัน
ไม่กลัวนะลูกเนาะ
คิดไม่เหมือนกันเนาะ
สัตว์ป่าที่เดี๋ยว
นะครับนี่เมือกแดงๆเนี่ยคนนี้มันต้องเอาออกนี่ดูเนี่ยอันนี้ต้องเอาออก
ต้องเลย
อ๋อเลยอ๋อเลย
อ๋อที่นี่ขาวๆด้วยนะอีออกหมดแล้วนะสีแดงเลยนะ
เนี่ย มันต้องเอาไวตามินโอ้ยเดินไปแล้ว
อัน
เป็นแม่เตี๋ยเลยกันเนี่ย
นี้แปลกๆแล้วกันเนี่ย
ถ้าว่าในกี่เขากินไม่ได้
มันต้องสะอาดไม่ใช่เหรอมันต้องเอาเวลาไปโม่เวลาเขาเอาไป
เตี๋ยแล้วเปล่าด้วย
อืม
มาบา
สะอาด
คั่วเนี่ย
จิเย
อืม
บัดอยู่เนี่ย
มันตัวเปลือกตัวเนี้ยมันจะ
น้ำมัน
อันนี้นะ
สุกุยบุบลิลมาวัน
มันทำรสชาติมันเพี้ยน
อืม
พอคิดออกไหมทุกคน
ไม่
ที่ละ
เพราะมันต้องรสชาติมันจะเพี้ยน
เซมัน
อืม
มันต้องเอาออกให้สะอาดเลยมันเลยแต่เมล็ดมันเลยโดยเฉพาะเลย
สักทีเคยมั้
อืม
ใช่มันต้องสะอาดมากตรงนี้
อืม
ขั้นตอนนี้ ลำบากมากเนาะ
ไม่
ยุ่งยากและซับซ้อนมากเลย
แม่ละ
มันยากอ่ะ
เออมันยาก
มันยากมันเลือกนั่งเลือกอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
นะครับเนี่ย
ที่มันจะแดนเนี่ย
ครับโอ้ยกระเด็นไปหมดมือผมเนี่ย
นี่
เวลาไปโม่มันออกไม่หมดเนาะนี่มันหลุดอย่างนี้
ถ้าออกให้หมดแล้วนะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อให้หมดเลย
ออกให้หมดออกให้หมด
นี่ถ้าหมดแล้วนี่
เอา
ตลาดเลย
เราแช่น้ำ
ทาลาเลยอืมใช้น้าเลย
แล้วคืนนี้
แล้วค่อยล้างพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง
โอ้ยแบบนั้น
อืมอีกที่หนึ่ง
แล้วคืนนี้
ล้างอีกตั้งนานกว่าจะเสร็จ
ป่ามีเนาะ
อืม
บ้านน้อง
นี่นะนี่ดูตรงนี้นะ เนี่ย
อ่ะเชื่อจีเด้
มันไม่ออกเนี่ยเราต้อง
จัง
เออ
โม่ออก
นี่ออกไม่ได้เลย
บีบออกเนี่ยบีบให้มันอยู่เม็ดอย่างเงี้ย
นะ ต้องบีมือกันนะ
เอาเนี่ยทิ้งนะครับเนี่ย
กันน่ะ
เออ
ต่อเลือก โซ่ในตัวเอง
都是动物的
กลัวโควิดนะ
กลัวโควิด
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ที่บ้านนี่โควิด
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มีแล้วมี10 โครงครับ
มี10 คน
ดอยนี่ก็มีแล้วนั่นน่ะ
โอ้
ที่ดอยนี้ไม่ใช่บ้านนี้
ไม่ใช่บ้านนี้
บ้านอื่นบ้านอื่น
เออบ้านอื่น
บ้านอื่น
ถ้ายอมหมู่บ้านได้ไง
ห่างจากหมู่บ้านนี่กี่กิโลนะ3 กิโลได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ 3 กิโลอะ
ไม่ใช่ก็ 2 กิโลก็นี่ก็ถือละ2 กิโลไหม
3 กิโล
2 กิโลก็ถือละ
3 กิโล
จากนี้ไป3 กิโล
นั่นก็ได้
70 คนโอ
อืม 70 โคครับ
้ย10 คนละ
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัว อย่ากลัวมาฉีดยาแล้วนี่
ขี่ยา
อยู่บ้านดีกว่า
อืม
ไปฉีดยานั้นมันสบาย
ก็กลัวก็มึงกันชาตินี่ก็ไขมาได้แล้ว
ยาดอยมีก็มี ยาสมุนไพรก็มี
นะครับ
อืม
ที่ดอยนี่
เออเราเล่นไปแล้วเนี่ย
มีเยอะ
เราเลือกจะเลือกแบบบ้านๆทุกคนเรามีการขั้นตอนการนี้เราเลือกแบบบ้านๆเราใช้มือเลือกเอา
อืม
นะทุกคน ไม่มีอะไรมากครับ
เอาตัวที่เขา
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ ขั้นตอนต่อไปนี้ที่เราแช่แต่เมื่อคืนเนาะนี่เราแช่ใส่น้ำไว้ เราต้องแช่น้ำไว้12 ชั่วโมง หมายถึงว่าเราจะแช่น้ำไว้หมายถึงว่า เมื่อวานเนี่ยเรากันจากการโม่เสร็จใช่ไหมเพื่อนๆเราก็จะมาเลือกเมล็ด เมล็ดที่มีเศษเปลือกมันอยู่แบบนี้นี่ไงเนี่ยแบบนี้มันเอาไม่หมดเราต้องเอาให้หมดนะครับเปลือกแบบนี้ ดูเลยมือพังหมดเลยนะเก็บกาแฟนะครับเราก็เอาเมือกตัวนี้ออกเอาเมล็ดเปลือกเมล็ดออกให้หมดอย่าให้ไม่มีเหลือนะครับจากนั้นเราก็ค่อยมาล้าง หมายถึงว่าล้าง จากนั้นเราก็มาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง12 ชั่วโมงจากนั้นเราก็มาขยำแบบบ้านๆนะทุกคน ขยำเพื่อให้เอาเมือกตัวเปลือกนี่มันออก เอาเมือกนี่ออกจากเมล็ดเนี่ยเมือกออกจากเมล็ดให้หมดเนี่ย งั้นมันจะเป็นยังไงมันจะมีความหวานหรือยังไงผมก็ไม่ทราบมันคืออาจจะไม่สวยก็ได้ทุกคนหมายถึงว่า มันเอาหมดล้างเนี้ยล้างแบบนี้ขยำใช้สองมือขยำจนมันสะอาดว่างั้นเถอะจนมันไม่มีตัวเมือกติดเปลือกติดเมล็ดตัวเนี้ย มันก็จะสะอาดจากนั้นเราค่อยไปตากแห้ง นะคนเนี่ย ขยำเรื่อยๆต้องใช้มือขยำสองมือนะช่วยขยำแบบนี้ก็ได้ นี่ขยำคล้ายๆแบบใช้สองมือกำขยำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแบบเนี้ย นี่เราทำตัวอย่างให้ดูนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนี่ยแบบนี้ทำแบบนี้ก็ได้ จนมันสะอาดหมายถึงว่านี่ให้มัน ไม่เมื่อมันไม่มีแล้วเห็นไหมมันจะสะอาดเพราะเราแช่ไว้คืนหนึ่งเมื่อวานเราก็ขยำแต่เมื่อคืนแล้วก็ตากไว้อีก12 ชั่วโมงตอนเช้ามาขยำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ล้างน้ำอีก2 น้ำ 3 น้ำแล้วก็จะสะอาดแบบนี้ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะนี่ทุกคนถือว่าสะอาดแล้วเนี่ย แล้วก็คัดเลือกอันที่ไม่สวยออกแบบนี้นี่ไงลูกดำๆนี้เราก็ไม่เอานะ นี่ลูกแบบนี้เราก็ไม่ได้เอา นะครับเจอแล้วต้องเอาออกนะครับ เนาะ นี่คน โอเคเพื่อนๆนี่เรามาดูว่าที่ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวนะให้ดูเพื่อนๆดูเนี่ยครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมากเนาะนี่กาแฟที่ผมล้างเสร็จแล้วเนี่ยผมล้างไป2-3 น้ำหมายถึงว่ามือขยำแบบนี้นะ ใช้สองมือขยำไม่ใช่ใช้มือเดียวใช้สองมือขยำอ่ะ นะครับคือคล้ายๆว่าเราล้างนั่นแหละคล้ายๆเราซักเสื้อซักผ้าแหละล้างให้มันสะอาดให้เมือกมันออกนะครับ นี่ถือสะอาดแล้วทุกคนตากได้แล้วเนี่ย ให้เมือกมันออกใช่ไหมตอนแรกมันจะมีเมือก มันจะมีเนื้อพวกนี้คือเนื้อแหละเนื้อของกาแฟมันเนื้อผลไม้แหละแต่มันเป็นคล้ายๆเมือกเพราะมันไม่มีเนื้อเนาะ นี่เราก็ขยำเมือกออกเนาะ นี่คือกาแฟที่เราล้างเสร็จ 3-4 น้ำแล้วนะเนี่ย คือสะอาดนะสะอาดแล้วเนี่ยเราสามารถตากได้แล้ว ครับหน้านี่มันไม่มีเมือกแล้ว นี่แบบนี้ ขั้นตอนนี้ยากขั้นตอนนี้ยากมันคือซึ่งมันจะเสียเวลามากเลย กับการทำงานแบบนี้จริงงานแบบนี้มันต้องทำงานหลายๆคนเป็นทีมเนาะ <laughs> ทำงานหลายๆคนอย่างที่กล่าวไว้แหละทำหลายๆคนทำแบบเป็นครอบครัวใหญ่อย่างนี้ได้เลยครับถ้าทำลำพังเหมือนผมตัวคนเดียวเหนื่อยมากทุกคนต้องไปเก็บต้องมาล้างนี่ เนี่ยคนโสดอย่างนี้ทุกคนคนโสด มันเป็นอย่างนี้แหละคนโสด นะครับนี่นะเป็นอย่างนี้เนาะกาแฟนี่ไม่กาแฟทุกคน นี่ แหละที่เราชงกินกันนะนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะอันนี้เราตาก2 วัน 3 วันแล้วทุกคนก็เริ่มแห้งแล้ว นะ3 วันแห้งแล้วผมก็จะเอานี่ไปตากในที่ร่มอีก1 วัน 2 วันหมายถึงว่า ผมจะเอากาแฟนี่นะไปตากในที่ร่ม นะในที่ร่มหมายถึงว่าในที่ร่มๆนะในบ้านในตัวบ้านไม่ให้โดนแดดแล้วอีกแล้วเนี่ยเพราะมันแห้งแล้วมัน3 วันแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ทุกคน กาแฟนะครับ มันก็แห้งแล้วหนักเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเปลือกหนักเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวกะลาเนี่ย นี่มันสีสวยอย่างเงี้ย เอาไปคั่วสักตำใส่ครกดีไหมลองทำคลิปสักคลิปอยู่ <laughs> เพื่อนๆนี่ เนาะ ในขั้นตอนนี้ก็ตากก็จะเสร็จแล้วเราก็จะมีแพ็ค เราก็จะมีการแพ็คเนาะแพ็คหมายถึงว่าไม่ได้แพ็คดิเราก็มีเลือกอีกนะทุกคนเลือกเกรดพวกนี้ออกอีกพวกลูกเล็กๆเนี่ยพวกแตกๆอย่างนี้เนี่ย ตัวที่ไม่ดีเราจะเลือกอีกนะเลือกอีกขั้นหนึ่งแล้วค่อยลงใส่ถุงไว้เพื่อรอส่งเนาะ รอส่งเพื่อขายนั่นแหละพูดง่ายๆเพื่อขายนั่นแหละ นะครับกะลาเนี่ยก็เวลาข้างในมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทุกคนนี่มันเป็นสีดำๆอย่างนี้เวลาแห้งนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะ มือผมเนี่ยเก็บกาแฟแบบเละหมดเลยทุกคน มันดูไม่ได้ละมือแบบเละมือมันทำงานหนักมันอยู่กับกาแฟมันต้องเก็บกาแฟเนาะ มือเละหมดเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทุกคนนี่อาสีแบบนี้อันนี้ที่มันกระเทาะลงมานะครับเนี่ย เขามันกะลาเนี่ยทุกคนเปลือกบางๆอันนี้เป็นเปลือกบางๆคล้ายๆมันจะคล้ายๆเลยนะคล้ายๆ เมล็ดขนุนทุกคนลองคิดจินตนาการขนุนนะขนุนมันมีเมล็ดมันมีเปลือกตัวนี้อยู่บางๆเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะบีบเด้อ บีบใบบ่คล้ายๆขนุนเนี่ยทุกคนนี่มันออกแล้วออกแล้วนี่เห็นไหมไอตัวนี้มันฟอๆนะคล้ายๆขนุนนี่ไหมเปลือกตัวนี้เนี่ย เหมือนขนุนเลยเนี่ยอันนี้คือเมล็ดตัวเมล็ดมันเนี่ย เห็นไหมจะให้ดูหลายๆอันนี้ไหมตัวเมล็ดมันสีเทาๆเนี่ย นี่คือเมล็ดกาแฟนะครับตัวนี้คือเอาไปคั่วแล้วก็ไปบดละเอียดแล้วก็ชงกินกันที่เรากินกันทุกวันนั่นแหละ เนาะ ปลูกด้วยใจก็ต้องอร่อยทุกคนผมปลูกด้วยใจ <laughs> โอเคทุกคนยังไงก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็อยากให้ทุกคนดูในขั้นตอนในการทำกาแฟเนาะก็มีหลายอย่างเนาะ ถ้าทุกคนดูคลิปผมถ้าชอบก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมเลยกับช่องวิถีชาวดอยเนาะทุกคนยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิป EP ต่อไปว่ามีอะไรบ้างก็จะทำเรื่อยๆแหละคลิปโอเคทุกคนยังไงก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม